พยากรณ์อากาศวันนี้ และสภาพอากาศวันนี้ วันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2564 ภาคเหนือจะมีฝนตก ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกในบางพื้นที่ เราไปติดตามรายละเอียด พร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย ต้องการที่จะแจ้งสภาพอากาศ สามารถแจ้งกันมาได้ โดยการฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ วันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2564 เรามาเริ่มกันที่ ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยในรอบ 24 ชั่วโมงข้างหน้า จากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกได้เคลื่อนผ่านประเทศเมียนมา เข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบน ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ ส่วนประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังปานกลางทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะครับ ส่วนในช่วงวันที่ 8 ถึง 9 กุมภาพันธ์นี้ บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรง โดยจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ในภาคเหนือและภาคอีสาน หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียส ในภาคเหนือและภาคอีสาน ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส มาดูพื้นที่เสี่ยงภัย ฝนตกหนักถึงหนักมากของวันนี้กันนะครับ จากแผนที่จะเห็นได้ว่าบริเวณพื้นที่สีแดง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกหนักมาก จะอยู่ในภาคเหนือตอนบน ในบริเวณจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง และแม่ฮ่องสอน ก็ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายที่มากับฝนไว้ด้วยนะครับ ส่วนพื้นที่ที่มีฝนตกหนัก ซึ่งเป็นพื้นที่สีเหลืองนะครับ ก็อยู่ในบริเวณแพร่ น่าน พะเยา และจังหวัดตาก ก็ขอให้ระวังอันตรายที่มากับฝนด้วยเช่นกันนะครับ จากพยากรณ์อากาศและลักษณะอากาศทั่วไปจะเห็นได้ว่าวันนี้ภาคเหนือตอนบนมีฝนตกหนักแล้วก็มีลมกระโชกแรงมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ก็ขอให้เพื่อนๆที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายที่มากับฝนในช่วงนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วทางภาคใต้ก็มีคลื่นสูงประมาณ2เมตรในภาคใต้ตอนล่างนะครับและนี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศทั้งหมดในวันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2564 และฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับพยากรณ์อากาศวันนี้ต้องลากันไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ